พระเจ้าชาร์ลส์ที่หนึ่งทรงเป็นกษัตริย์อังกฤษแห่งราชวงศ์สจ๊วตโดยเสด็จขึ้นครองราชย์ในปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า หลังจากการสวรรคตของพระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งพระราชบิดานะครับ แต่ในยุคสมัยของพระเจ้าชาร์ลส์ที่หนึ่งพระองค์กลับมีข้อขัดแย้งกับทางรัฐสภาของอังกฤษอยู่หลายเรื่องด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองเรื่องกฎหมายการเก็บภาษีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของศาสนา นั่นก็คือพระเจ้าชาร์ลส์ที่หนึ่งได้อภิเษกสมรสกับพระนางเอนเรตตามาเรียเจ้าหญิงชาวฝรั่งเศส ซึ่งพระนางนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก ส่งผลให้รัฐสภาอังกฤษที่มีสมาชิกส่วนใหญ่เป็นโปรเตสแตนต์เกิดความไม่พอใจและก็หวาดระแวงว่าพระเจ้าชาร์ลส์ที่หนึ่งกำลังจะทำให้อังกฤษกลับมาเป็นชาติแคทอลิกอีกครั้ง เพราะก่อนหน้านี้อังกฤษเคยประสบกับความขัดแย้งทางศาสนาระหว่างสองฝ่ายจนถึงขั้นเข่นฆ่ากันมาแล้ว ความขัดแย้งระหว่างกษัตริย์กับรัฐสภาส่งผลให้พระเจ้าชาร์ลส์ที่หนึ่งทรงสั่งยุบสภาอยู่หลายครั้งและในปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า พระองค์ก็ได้ประกาศที่จะปกครองอังกฤษโดยที่ไม่มีรัฐสภาอีกต่อไป ท้ายที่สุดความขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายก็ถึงจุดแตกหักจนกลายเป็นสงครามกลางเมืองอังกฤษในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง ระหว่างฝ่ายกษัตริย์กับฝ่ายรัฐสภา ในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก กองทัพฝ่ายรัฐสภาที่มีผู้นำคือโอลิเวอร์ ครอมเวลล์สามารถเอาชนะกองทัพฝ่ายกษัตริย์และจับกุมตัวพระเจ้าชาร์ลส์ที่หนึ่งเอาไว้ได้ แต่ว่าหลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงหลบหนีและนำกองทัพจากสกอตแลนด์ก่อสงครามขึ้นอีกครั้ง แต่พระองค์ก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้อีกและถูกฝ่ายรัฐสภาจับกุมตัวเอาไว้ ผลสุดท้ายพระเจ้าชาร์ลส์ที่หนึ่งก็ทรงถูกพิจารณาคดีจากคณะผู้พิพากษาซึ่งทั้งหมดเป็นสมาชิกของฝ่ายรัฐสภาในข้อหาทรยศและเป็นกบฏพระองค์ถูกพิพากษาให้สำเร็จโทษโดยการตัดพระเศียร ในวันที่ สามสิบ มกราคมปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า พระเจ้าชาร์ลส์ที่หนึ่งก็ทรงถูกสำเร็จโทษที่บริเวณหน้าพระราชวังไวท์ฮอลล์ภายในกรุงลอนดอน ซึ่งเป็นเวลา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปีก่อนที่พระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกกษัตริย์แห่งฝรั่งเศสจะถูกสำเร็จโทษโดยกิโยตินในช่วงการปฏิวัติฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม และทั้งหมดนั่นก็คือเหตุการณ์ที่ทำให้อังกฤษได้ชื่อว่าเป็นชาติแรกของยุโรปที่สำเร็จโทษกษัตริย์ของตนเอง